เราตามกันต่อกับเหตุโกดังพลุดอกไม้ไฟระเบิดที่มูโนะนะครับวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าติดตามเพราะว่าทางตำรวจจะมีการนำตัวสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังเนี่ยไปส่งฟ้องศาลในวันนี้นะครับเบื้องต้นมีการแจ้งไป4ข้อหาครับ พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำนายสมปองและนางสาวปิยนุชสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังเก็บดอกไม้ไฟตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่เกิดระเบิดขึ้น 29 กรกฎาคมจนสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนทรัพย์สินประชาชนมีผู้เสียชีวิตกว่า 10 คนบาดเจ็บอีกกว่า100 คนหลังจับกุมตัวได้ที่ด่านสะเดาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็ถูกคุมตัวมาขังไว้ที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่คืนก่อนนะครับระหว่างการสอบปากคำก็มีทนายความที่ได้รับการแต่งตั้งนั่งร่วมสังเกตการสอบปากคำอย่างใกล้ชิดทั้งคู่ยอมรับสารภาพว่า มีการยอมรับในบางข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ปฏิเสธไม่รู้เห็นในบางข้อกล่าวหาเช่นกันซึ่งก่อนหน้านี้สารภาพแล้วว่าซื้อสินค้ามาจากประเทศจีนมีการขนส่งอย่างไรข้ามด่านด้วยวิธีไหนเป็นที่สังเกตว่าผู้ต้องหาก็อยู่ในอาการวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ขณะที่ในวันนี้ตำรวจเตรียมส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนส่งฟ้องศาลจังหวัดนราธิวาสใน4ข้อหาด้วยกัน4ข้อหาที่ว่านี้ก็คือกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้รับอันตรายสาหัสและได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจร่วมกันทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันฝ่าฝืนในคำสั่งเจ้าพนักงานตามพรกฉุกเฉินและร่วมกันก่อสร้างดัดแปลงหรือเคลื่อนย้ายอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ส่วนคดีนี้จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาให้เป็นคดีพิเศษหรือไม่เบื้องต้นพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้สั่งการผอ.ศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับหากมีการกระทำความผิดในพื้นที่ไปเกี่ยวโยงกับเจ้าหน้าที่รัฐและผู้มีอิทธิพลก็อาจจะเข้าข่ายการฟอกเงินก็อาจจะรับพิจารณาเป็นคดีพิเศษได้เบื้องต้นคาดว่าในวันนี้จะมีการเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรให้อธิบดี DSI พิจารณาต่อไปครับ